ล่า ทุกวันไม่มีผัวโอเคเดี๋ยว น้องน้องมิ้นกับน้องพลอยขึ้นมาข้างบนหน่อยนิดนึงภาพจะได้สวยๆเพราะนักร้องเราแล้วก็ให้น้องน้องหลบมุมนิดนึงวิลามุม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 นิดนึงนิดนึงนะครับแต่ว่านี่คือ เกสสุดพิเศษ ไม่คิดว่าจะมาในช่วงกลางวันด้วย เขาคือซูเปอร์สตาร์รถแห่อีกหนึ่งเบอร์ของเมืองไทยฝ่ายชายนะครับคนนี้ ร้องเพลงนี่ไม่มีเพี้ยน ร่วมงานกับไหทองคำมาสี่เดือนครับน้องตอนนี้ขี่รถเบนซ์มาผู้เดียวซื้อรถตู้ป้ายแดงให้สองคันบอไซครับให้นางดนตรีครับแดนเซอร์ขี่เจ้าของขับรถเบนซ์มาสวดสวดให้กับโชคโชคมงคลไหทองคำ
สวัสดีครับ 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 สวัสดี
โอเค
พี่ป้านาอาทุกท่านด้วยกันแล้วกันครับ สวัสดีในห้างด้วยนะครับผม
โอ้ นี่ได้ตลอดหมอเนี่ยได้ซีนแรกตลอดเลยโอเค
ครับผม
มา
บธรรมดา
น้องมิ้นอยู่นี่ พ่ออยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ฮะ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวบรรยากาศ สนุกสนุกในรูปแบบสามชาติกันแล้วกันนะครับ วันนี้ศิลปินเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ สักสองสามเพลงกันแล้วกันในช่วงนี้ ขอบคุณ พี่พี่แดนเซอร์ด้วยนะครับผม ต้องใช้พื้นที่ประมาณแปดเมตร แต่วันนี้ขอแคบนิดนึงนะโอเค เฮ้ ฮ่า ฮ่า One two three four สวัสดีครับ เฮ้ ฮ่าฮ่าตื่นจากงานนาและเมื่อเวลา เย็นเป่าคุยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นและไปตามกันนา แสนสุขใจและนั่งบนลานควายควายกันละเล็มยา เสียงกบร้องอกปกอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยบินชอนและนกเขาขึ้นคอนแล้วก็มาตอมจะคำลมทุ่งพัดโชยเชื่อชับสาวสาวอาบน้ำอยู่ในรำประดู ขอบคุณพี่สาวด้วยนะ เอาแต่วันเลย ยัง
รีวายซื้อมาแต่ใส่น้องกางเกงรีวายน้องคือใส่แบบสบายหรือเปิดหน้าต่างมาพอคงเสียนนอน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะเพราะบอกหุ่นรวบรอ
ผู้สาวนี้ทางใจวันนี้น้องน้องโอ้ยน้องน้องใจผู้เอาเอง เราว่าเคยแน่ผู้เอาผู้อยู่ รอบนี้ขออนุญาตส่งท้ายผลงานเพลงครับผมผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ว่าอะไร